อ่ะสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะพบกับผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านอีกแล้วนะ ก็จะเป็นเจ้า Kawasaki Z800 ปี สองพันสิบห้า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยมา เหมือนเดิมครับ สีสวยสดงดงามตามท้องเรื่อง และที่สำคัญแทบไร้ริ้วรอยนะท่านผู้ชม มาไล่ของแต่งกันดีกว่า ชิ้นแรกเลยครับ เด่นๆ กระจกปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ปั๊มบนจะเป็นของอะดรีลีนนะ แล้วก็กระปุกน้ำมันข้างบนจะเป็นของนิชินคาบูเดิลแฮ่ไม่ใช่นะท่านผู้ชม แล้วก็ชิวหน้านะครับ ไล่น็อตทองนะ คันนี้ไล่น็อตทองมาหลายจุดเหมือนกันนะท่านผู้ชม แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ โช้คหน้าก็แรปมานะ แรปคาร์บอนสวยๆ กันล้มล้อหน้านะครับ แล้วก็กาดหม้อน้ำ กาดหม้อน้ำคาวาซากินะ อ่า แล้วก็จะได้ครอบแข้งนะครับท่านผู้ชม สวยๆ แล้วก็คันนี้จะได้เป็น ท่อกระป๋องนะ เอ อาร์ ไทเทนะครับ ลั่นๆ ท้ายสั้นพับได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะ เป็นโคมดำด้วย สวยๆ แล้วก็จะมี กันรอยถังนะครับ คาร์บอน แล้วก็จะมีตรงนี้อีกอ่าฝาถังน้ำมันนะครับ คาร์บอนเหมือนกัน อ่ะ หน้าไมค์กันต่อ อ่ะ ผมให้ดูอีกจุดหนึ่ง อันนี้จะเป็นที่บอกเกียร์นะท่านผู้ชม คันนี้จะวิ่งอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้น เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันต่อเลยมา อ่า แจ๊เดียวติดเลยนะท่านผู้ชม เสียงเครื่องเงียบๆเลยครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อต่อเลยครับ อ่า พอเป็นพิธีนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่สนใจเจ้า Z แปดร้อย คันนี้ก็ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลย ไม่ว่าจะเป็นราคาสดแล้วก็ดาวผ่อนนะ หรือใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายในร้านก็ติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราจะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย และเน้นย้ำที่สำคัญเลยคือเพจเราจะมีแค่ชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi เท่านั้นนะครับผมเป็นโปรไฟล์ PK Superbike เลยนะ เออ หรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงที่ร้านก็พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราจะอยู่ตรงแยกปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ใครกำลังหารถสภาพนางฟ้าแบบนี้ก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ PK Superbike Nonthaburi วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ